สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาทำหมกปลานะจ้า หมกปลาใส่สมุนไพรจ้า แล้วก็ใส่ กะปิด้วยจ้ะกะปิแล้วก็ดอกหอม นี่ละจ้ะ เมนู FC บอกนะจ๊ะ เดี๋ยวจะจัด พอได้ฟังแล้วก็น้ำลายไหลจ้ะ พอดี วันนี้ เก็บดอกหอมรอบที่3นะจ๊ะ ได้ขนาดนี้ ก็จะมาทำเลยจ้ะ ส่วนโหระพานั้นก็ปลูกเองจะซื้อต้นกล้ามาแล้วก็มาปลูกกำลังงามเลยจ้ะ ก็จะใส่กับพวกนี้ ส่วนพวกสมุนไพรนี้ส้มก็จะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ปั่นจ้ะ ปั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบว่า กินได้หมดเลยจ้ะ ไม่ต้องเอาทิ้ง เพราะว่ามันแพงนะจ๊ะ ส้มก็มีใบมะกรูด ส่วนใบมะกรูดนั้นส้มจะซอยเอาจ้ะ แล้วก็มีผิวมะกรูดด้วยจ้ะ ก็ หั่นแค่แช่แข็งเอาไว้จ้ะ ก็หลายปีละ ดูสิ ยังหอมอยู่เลยจ้ะ แล้วก็มีหัวข่า หัวข่าก็แช่แข็งนะจ๊ะ แล้วก็ใบมะกรูดก็แช่แข็งจ้ะ ส่วนพริกนี้ก็ พริกแห้งจะใช้2เม็ด 2 เม็ด แล้วก็ตะไคร้ก็จะ ใช้สองหัวจ้ะ ก็ใส่พริกหวานลงไปด้วยนะจ๊ะ เพิ่มความแดง มาเลยจ้าเพื่อนๆ มาจัดการกันเลยจ้า ส้มก็มีกะปิเนี่ยจ้ะ กะปิก็ซื้อมา กระปุกนี้อยู่ที่6 ปอนด์จ้ะ 6 ปอนด์ก็200 กว่าบาทจ้ะ ก็แพงอยู่จ้ะ กะปิขนาดนี้ แต่ก็อร่อยมากๆเลยจ้ะ เมนูแบบนี้เนรเทศออกจากบ้านจ้ะ สามีไม่ค่อยชอบ สามีไม่ค่อยชอบกลิ่นนะจ๊ะ ก็ไปทำ คงต้องไปทำอยู่นอกบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ไปชมไปทำกันเลยจ้า สวัสดีอีกครั้งหนึ่งจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มก็ยกครัว ออกมาทำนอกบ้านจ้า และในช่วงนี้ก็จะหั่นสมุนไพรนำไปปั่นนะจ้า และส้มก็ใช้ไมโครโฟน ไร้สายด้วยจ้า แต่ไม่ทำงานก็เลยต้องมาพากเอาจ้าเพื่อนๆ ในช่วงนี้ส้มก็หั่นสมุนไพรจะนำไปปั่นจ้า พอหั่นแล้วก็ปั่นเสร็จส้มก็จะ ไปตัดตองนะจ๊ะเพื่อนๆ ไปตัดตองที่สวนของส้มเองจะมาห่อปลาจ้า หางตองก็ไม่ใหญ่จ้ะเพื่อนๆ แต่ก็ พอแก้ขัดได้นี่จ้ะ เดี๋ยวไปตัดอีกอันนึง นี่จ้ะ ก็เอาแค่นี้ ได้แค่นี้จ้ะ และในช่วงที่ปั่น ส้มก็จะใส่กะปิลงไปด้วยนะจ๊ะ ก็จะใส่อยู่ที่ 2 ช้อนชาครึ่งจ้า นี่แหละจ้ะ ก็ใส่ปั่นไปด้วยกัน แล้วก็ส้มก็จะใส่ผงคนอร์ด้วยนะจ๊ะ ผงคนอร์ก็ประมาณ 1 ช้อนชาจ้ะ นี่แหละจ้ะ ก็ใส่ลงไป ใส่แค่นี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ใส่แค่สองอย่าง ไม่ใส่เกลือนะจ๊ะ ใส่แค่กะปิแล้วก็คนอร์ผงแค่นั้นละจ้ะ คนอร์ผงจะใช้หมูหรือไก่ก็ได้นะจ๊ะ ก็เอาแต่ที่ความสะดวกนะจ๊ะ แต่ของส้มใช้ไก่จ้ะ ใช้ไก่คนอร์ผง ปั่นเสร็จแล้วก็แบบนี้จ้ะ สีแดงๆ และในช่วงนี้ส้มก็ขอดเกล็ดปลาอยู่นะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ก็จะขอดเขาออกไป แล้วก็จะผ่าท้องเขาให้ดูด้วยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ตัวใหญ่เหมือนกันจ้า ตัวนี้อยู่ที่เกือบ 10 ปอนด์นะจ๊ะ เกือบ 10 ปอนด์ก็ประมาณ 400 บาทจ้ะ เนี่ยจ้ะ ส้มก็เอาท้องเขาผ่าท้องออกมา ไส้ก็ดูสะอาดดีจ้ะ ก็เก็บเอาไว้ ในช่วงนี้ก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ หั่นไปแล้วก็ปลาสดมากๆเลยจ้า ก็ไปซื้อมา ซื้อมาแล้วก็ทำเลยจ้ะ ก็ไม่เอาไว้ค้างคืน เพราะว่ากลัวว่าปลาจะไม่สดนะจ๊ะเพื่อนๆ ส่วนหัวนั้นส้มคงไม่สับนะจ๊ะ เพราะว่ากลัวเลือดเขาจะกระเด็นนะจ๊ะ ส่วนนี้ส้มก็ตัดดีเขาออกจ้ะ ดีในท้องเขานะจ๊ะ เดี๋ยวจะขมได้ ช่วงนี้ส้มก็เอาน้ำพริกที่ปั่นเอาไว้ สมุนไพรที่ปั่นเอาไว้มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ส้มก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีจ้ะ เพื่อให้เนื้อปลาเขาเข้ากับสมุนไพรที่ปั่นเอาไว้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็ดูดีมากๆเลยจ้ะ ในช่วงที่รอก็จะหั่นดอกหอมไว้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ หั่นดอกหอมไว้ แล้วก็จะเอาใส่ไปด้วยกันนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ จะเอาใส่ผสมไปด้วยกัน ดอกหอมจะได้เข้ากับ เครื่องสมุนไพรด้วยจ้ะเนี่ยจ้ะ ก็ต้องระวังนะจ้ะเดี๋ยว ก้างจะปักมือเอาจ้ะก็จะตำมือเอาก็ค่อยๆนะจ๊ะเพื่อน เนี่ยจ้ะ หลังจาก30 นาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะ ส้มก็จะมา ห่อนะจ๊ะ ก็มีใบโหระพา เนี่ยจ้ะก็เอา ลองก้นก่อนนะจ๊ะแล้วก็เอาหัวปลาใส่จ้ะ ส่วนใบตองนั้นจะหมกใส่หัวปลานะจ๊ะ ส่วนที่อื่นๆก็ไม่ได้ใส่ใบตองจ้ะเพราะว่า ใบตองไม่พอจ้ะเพื่อนๆ ก็ใบเล็ก ก็คงต้องไปเอามาอีกเอาใบตองมาเพิ่มอีก หางตองมาเพิ่มอีกจ้ะก็เป็น3หางตองนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> ห่อไม่หุ้ม ช่วงนี้ก็ใช้ไม้กลัดเอาไว้นะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ก็จะนำไปนึ่ง อีกหม้อหนึ่งจ้ะก็จะนึ่ง2หม้อ ส่วนอันนี้ก็จะใส่ไป ในภาชนะที่ ทนไฟนะจ๊ะก็จะนำไปนึ่งจ้ะ ก็จะใส่ให้หมดเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ก็นึ่ง2หม้อ หม้อใหญ่กับหม้อเล็กนะจ๊ะ หม้อใหญ่ก็นึ่ง <coughs> กับถ้วยเนี่ยจ้ะ แล้วส้มก็ ลืมใส่ใบโหระพาข้างล่างก็ใส่ข้างบนเอาจ้ะ นี่จ้ะก็ปัดปาดปัดปาดใส่ไป ใส่ไป โอ้ยกลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆใน ระหว่างที่ทำเนี่ยกลิ่นหอมสุดๆเลยนี่ส้มก็จะเอานึ่งจ้ะนึ่งประมาณ20นาทีจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว20นาทีมาชมกันเลยจ้า
20 นาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆส้มก็จะมา เปิดดูนะจ๊ะโอ้ตื่นเต้นจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย ขอโทษจ้ะ ควันออกนะจ๊ะ ดูสิจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ย โถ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 น่ากินมาก อุ้ยส้มก็จะปิดเตาเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะเอาข้าวเหนียวมาจิ้มเลยจ้ะเพื่อนๆอุ้ย อุ้ยขอบคุณคุณครูใจดีที่บอกนะจ๊ะ โอ้ยแทบจะรอไม่ไหวแล้วจ้ะกลิ่นหอมสมุนไพรแล้วก็ หอมใบโหระพาโอ้ย ปิดเตาปิดเตา น้องโรเบิร์ต น้องโรเบิร์ต น้องโรเบิร์ตมาอยู่ใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวส้มจะไปเอาห่อหมกมาด้วยจะห่อหมกที่ นึ่งเอาไว้ในบ้านนะจ๊ะก็เอามากินที่นี่เลย
มาจ้ะเพื่อนๆทุกอย่างก็สุกแล้วมาทานด้วยกันจ้ะ ส้มก็จะเปิดห่อให้ชม นี่จ้ะ อันนี้หัวของเขานะจ๊ะ เดี๋ยวจะชิมให้ชมทั้งสองเลยจ้ะว่าอันไหน จะแซ่บกว่ากัน ขอชิมนี้ก่อนเถอะ มีก้างไหมไม่มี มีก้าง นี่มั้ง ดอกหอม อร่อย อร่อยมากจะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม มาจ้ะเพื่อนๆมาทานด้วยกัน อร่อยมาก ขอบคุณนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้าสวัสดีจ้า